ออกอีเวนต์ เจ็ด วันแบบเต็มคาราเบลไปเลยนะคะ งานการกุศล งานพรีเซนเตอร์ก็มาค่ะ นั่นทำให้สื่อบันเทิงเนี่ยได้เจอหน้า มาริโอ้ เมาเร่อที่ถี่หน่อยช่วงนี้ เจ้าตัวเนี่ยเชื่อว่าที่งานชุกค่ะ เพราะกิจกรรมต่างๆ อั้นมาเพราะโควิด สิบเก้า โดยในวัย สามสิบสาม ปีที่ดู Lucky in Game Lucky in Love มาริโอ้ เมาเร่อก็เลยเจอคำถามค่ะ เกี่ยวกับหวานใจจันจิอยู่บ่อยๆนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยก็ตอบเรื่องเวลาที่เหมาะสมของการแต่งงานโอ้ใช้คำว่าโตกว่านี้ พร้อมกว่านี้ เป็นหลักปีที่ยังไม่ได้วางไว้ เพราะว่ามีความสุขดีแล้วก็มีงานให้โฟกัสทั้งคู่ สอดคล้องกับผลสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติค่ะ ที่พบว่าวัยทำงานในกลุ่ม Gen Y เกิดในช่วงปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งก็จะมีอายุประมาณ ยี่สิบสองถึงสี่สิบสอง ปีมีค่านิยมการใช้ชีวิตคู่ที่เปลี่ยนไปค่ะ คือมุ่งทำงานให้ประสบความสำเร็จ ครองตัวเป็นโสด อยู่ด้วยกันโดยไม่สมรสและไม่มีลูก มีแนวโน้มสูงขึ้นนะคะ ติดต่อกัน ห้า ปี นับจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสถิติอายุเฉลี่ยของคนไทยเมื่อแต่งงานครั้งแรกก็เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ มีข้อมูลนะคะ พบว่าในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ย อายุ ยี่สิบสอง ก็แต่งงานกันแล้ว แต่ว่า สามสิบ ปีถัดมาคนหันมาแต่งงานในช่วงอายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ ซึ่งมาริโอ้ เมาเร่อก็มองว่าเทรนด์คนรุ่นใหม่แต่งงานช้าก็เป็นเรื่องของยุคสมัยที่ต่างไปจากรุ่นเบบี้บูมเมอร์ค่ะ
คงเป็นตามยุคตามสมัยอะครับเออก็เด็กรุ่นพ่อแม่เราก็จะเป็นรุ่นเบบี้บูมใช่ไหมครับก็ทุกคนก็ต้องมีลูกอะไรเงี้ยครับยุคทุกวันนี้ก็อาจจะหลายคนอาจจะคิดว่าเอออาจจะดูแลยังไม่ไหวหรือว่าขอในเวลาที่มันเหมาะเหมาะกว่านี้หรือว่าโตกว่านี้อะไรเงี้ยครับซึ่งโอว่ามันก็เป็นไปตามยุคตามสมัยอะไรเงี้ยโอก็ว่ามันก็ไม่ได้ผิดอะไร
การตัดสินใจเป็นเหตุผลส่วนตัวนะคะ แต่ความเข้าใจของครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ มาริโอเคยตอบเรื่องนี้ไว้นะคะว่าก็ไม่ได้มีผู้ใหญ่กดดัน ก็ไม่ต่างจากมุมมองของหรั่งร็อกเคสตราค่ะ ที่เข้าใจดีว่าที่ยังไม่ได้เป็นคุณตาเนี่ย เพราะว่าลูกสาวเมทัลภรรยาโดมประกรณ์ลำกำลังสนุกกับงานบันเทิงทำเพลงแล้วก็ท่องเที่ยวด้วย ซึ่งคุณพ่อชาวร็อกก็เลือกให้อิสระกับความคิดเต็มที่ค่ะแต่ก็เตรียมมรดกทางดนตรีไว้ให้หลานล่วงหน้าแล้วด้วยค่ะ